ตานินตายี ชายแดนไทยพม่า ลึกเข้าไปในป่าฝนที่ทอดยาวตามแนวเทือกเขาตะนาวศรี คือทานินทยี Forest Corridor เส้นทางสีเขียวที่ยังเชื่อมโยงไทยกับพม่าไว้ด้วยกัน ที่นี่ไม่ใช่เพียงป่าแต่คือทางผ่านของสายพันธุ์โบราณ จากเสือโคร่งชวาช้างเอเชียไปจนถึงนกหายากที่ครั้งหนึ่งโลกคิดว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว ป่าแห่งนี้เป็น Transition Zone หรือเขตเปลี่ยนผ่านทางชีวภูมิศาสตร์ พืชและสัตว์จากสองโลก อินโดจีนกับซุนดา มาบรรจบพบกัน เสียงนกกางเขนดงเสียงชะนีโห่ก้อง และรอยตีนเสือโคร่งบนดินชื้นทำให้ทุกย่างก้าวคือการเดินผ่านแผนที่ที่ยังมีชีวิต กลางป่าดิบชื้นแห่งนี้ยังมีฝูงช้างเอเชียที่อพยพตามฤดูกาล และเสือโคร่งที่เดินข้ามพรมแดนไทยพม่าเหมือนพวกมันไม่รู้จักคำว่า เขตแดน สำหรับนักวิทยาศาสตร์ ตานินตายีคือห้องทดลองตามธรรมชาติที่บันทึกวิวัฒนาการและความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตเอาไว้ในพื้นที่แคบแค่เพียงเส้นเดียว แต่ป่าแห่งนี้ก็เผชิญแรงกดดัน จากถนนใหม่การทำเหมืองและการตัดไม้ที่ค่อยๆกัดกินแนวป่าที่เชื่อมโลกสองซีกเข้าด้วยกัน หากทางเดินสีเขียวนี้ขาดหายไปไม่เพียงแต่สัตว์หายากเท่านั้นที่จะสูญพันธุ์ แต่ยังหมายถึงความทรงจำของภูมิภาคที่ถูกลบเลือนไปด้วย ทานินทยี Forest Corridor ป่าแห่งทางผ่านโบราณที่ยังคงเล่าเรื่องราวของโลกทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตของเรา
ขอบคุณที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ และรับชมคลิป ขอบคุณครับ